ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง สวัสดีครับพบกันอีกครั้งสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT สำหรับชุมชนครอบครัวทางด้านตื่นรู้จิตวิญญาณ โดยให้ไพ่สื่อสารนำทาง ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตัวเป็นเรื่องสำคัญ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตามอาจจะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว หนึ่งเดือน สองเดือน หรือ หนึ่งปี สองปี เมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความสำคัญถึงคุณโดยตรง สำหรับหัวข้อวันนี้ปาฏิหาริย์เรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ให้ไพ่นำทาง ก่อนอื่นขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สภาวะพลังงานตัวตนสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ ในปัจจุบันตัวตนของพลังงานของท่านที่เข้ามารับชม สี่ใบ พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม จะเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง สำหรับหัวข้อวันนี้ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ พลังงานตัวตนของคุณใบที่หนึ่งไพ่ที่มหัศจรรย์ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ The Sun ความสำเร็จ แสงสว่างแห่งความรุ่งเรืองในชีวิตและจิตวิญญาณ Page of Cups การเดินทางเข้าสู่ภายในการเริ่มต้นสู่ความสุข การสร้างแรงบันดาลใจ สี่เหรียญการเติบโตการขยับขยายการก้าวเข้าสู่ความมั่นคงในชีวิต การมีสติการมีสมาธิการพิจารณา Queen of Swords จิตวิญญาณของราชินีแห่งนักรบ การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่การต่อสู้ การฟันฝ่าจิตวิญญาณตัวตนของคุณ ผู้ผ่านการต่อสู้มาอย่างมากมายผ่านการเรียนรู้ การเติบโตการก้าวข้ามจากบททดสอบการสั่งสม ประสบการณ์สติปัญญาการนำทางสู่ความมั่นคง ประสบการณ์ที่ผ่านมานำทางสู่สติปัญญานำทางสู่แสงสว่างภายในนำทางสู่ การตื่นรู้การก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งแสงสว่าง การเริ่มต้นสู่ การเดินทางสู่ภายใน สัญชาตญาณภายในพลังเวทมนต์ ในตัวตนพลังแห่งจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งนักรบ นักสู้ผู้มีสติปัญญาที่แข็งแกร่งการนำทางการเริ่มต้นสู่แสงสว่าง ครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ The Sun ความสุขความสำเร็จความฝันที่ใหญ่พลังงานของคุณ พลังงานที่ดีพลังงานที่มหัศจรรย์ พลังงานแห่งจิตวิญญาณ ของนักสู้ผู้แข็งแกร่งผู้ผ่านการต่อสู้เรียนรู้เติบโต การก้าวเข้าสู่แสงสว่างครั้งใหม่ ในชีวิตแสงสว่างแห่งความสำเร็จที่สวยงาม ปาฏิหาริย์เรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความสำคัญถึงคุณ สำหรับหัวข้อวันนี้ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ใบที่หนึ่ง The World ความสุขความสมหวังความฝันที่เป็นจริง สองดาบ การเลือกการตัดสินใจ การมีความชัดเจนเกิดขึ้นในชีวิต ความชัดเจนในใจ การเลือกข้าง Temperance การเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนแห่งชะตาชีวิตครั้งใหม่การปรับเปลี่ยน การโยกย้ายการปรับสมดุล Strength จิตวิญญาณของผู้มีสติปัญญามีความแข็งแกร่ง ภายในจิตวิญญาณของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ จิตวิญญาณของความแข็งแกร่ง แห่งสติปัญญาและจิตวิญญาณ Judgment ผลของการกระทำคำพิพากษา การตื่นรู้ การเริ่มต้นสู่แสงสว่างครั้งใหม่ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้ การตัดสินใจ การเลือกข้าง การเลือกเข้าสู่ เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ความชัดเจน การตัดสินใจ จะนำทางสู่ปาฏิหาริย์สู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลง การปรับเปลี่ยน การยกย้าย การได้รับของขวัญจากจักรวาล พรจากจักรวาล ผลจากการกระทำ ทำดีได้ดี การตื่นรู้ การฟื้น การฟื้นคืนชีพ การหลุดพ้นจากความทุกข์วิบากกรรม การหมดทุกข์หมดโศก การเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงสู่ชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลงสู่ The World ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ในชีวิตของคุณ ปาฏิหาริย์แห่งความสำเร็จ ความฝันที่เป็นจริง ความชัดเจน ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตแสงสว่าง ที่จะส่องแสงนำทาง แสงสว่างที่จะเป็นพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์แสงสว่างจากจักรวาล ที่จะส่องนำทางแด่ดวงจิตของคุณ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีความแข็งแกร่ง ในจิตวิญญาณภายในความมุ่งมั่นความพยายาม การไม่ยอมแพ้การต่อสู้จะนำทาง สู่ความเสร็จสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสุขความสมหวัง พลังที่ยิ่งใหญ่ของคุณความสุขความอุดมสมบูรณ์ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้การเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตครั้งใหม่การเปลี่ยนแปลง การก้าวเข้าสู่แสงสว่าง ความชัดเจนในใจการก้าวเข้าสู่ความแข็งแกร่ง การเติบโตการขยับขยายการก้าวเข้าสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ แสงดวงตะวัน The World ความสุขความสำเร็จความฝันที่เป็นจริง ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ปาฏิหาริย์ที่สวยงามของคุณ บทสรุปส่งท้าย ห้า ใบ คำนำทาง คำแนะนำจากจักรวาล โชคชะตาชีวิตของคุณต่อไป ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเปลี่ยนแปลงเช่นไร บทสรุปส่งท้ายจะเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง สำหรับหัวข้อสำคัญวันนี้ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ปาฏิหาริย์แห่งแสงสว่างนำทาง แด่จิตวิญญาณผู้แข็งแกร่งของคุณ บทสรุปส่งท้ายปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้ ห้า ห้าดาบ การจบสิ้นจากปัญหาวิบากกรรม ความทุกข์มรสุมชีวิตสิ่งที่เผชิญมาที่จะจบสิ้นไป เพื่อเริ่มต้นสู่แสงสว่างครั้งใหม่ที่สวยงาม ใบที่สอง King of Wands ราชาไม้การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งความสำเร็จ ประสบการณ์จิตวิญญาณการต่อสู้จะนำทาง สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สู่ก้าวใหม่สู่บัลลังก์แห่งชะตาชีวิตความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ เจ็ดไม้พลังของนักสู้การต่อสู้การไม่ยอมแพ้การเอาชนะ อุปสรรคขวากหนามการเดินทาง จิตวิญญาณพลังแห่งนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่จะนำทาง สู่ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ ใบที่สี่ ราชาเหรียญการเติบโตการขยับขยายปาฏิหาริย์ครั้งใหม่การก้าวขึ้นสู่ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งกองเงินกองทองความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ บทสรุปส่งท้ายใบที่ห้าสิบเหรียญความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ รากฐานชีวิตที่มั่นคงปัจจัยภายนอกบ้านที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ ความมั่งคั่งทางด้านการเงินความสำเร็จในชีวิตบุตรบริวาร การจบสิ้นจากปัญหาวิบากกรรม ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ของคุณ ปาฏิหาริย์แห่งแสงสว่างความชัดเจนในใจ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณจิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีความแข็งแกร่งภายใน การไม่ยอมแพ้การต่อสู้ความพยายามจะนำทาง สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สู่ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่การจบสิ้น จากบททดสอบวิบากกรรมหมดทุกข์หมดโศกการได้รับความสำเร็จในชีวิต การก้าวข้ามจากอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาการก้าวเข้าสู่ ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ความสุขความมั่นคงในชีวิต ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ การจบ การจบสิ้นจากความทุกข์วิบากกรรมการนำทางสู่ความสุข ความมั่งคั่งบริบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์สู่แสงสว่างเดอะซัน แสงสว่างแห่งพลังแห่งความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแสงสว่างแห่งชีวิตใหม่ ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ปาฏิหาริย์แสงแสงสว่าง แสงสว่างนำทางสู่ความสุขความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ในชีวิต และจิตวิญญาณ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้การตัดสินใจการเลือก ความชัดเจนในใจจะนำทางสู่การเริ่มต้นการฟังเสียงหัวใจ การนำทางด้วยสัญชาตญาณภายในจะนำทางสู่ บัลลังก์แห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จในชีวิต พลังความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ชัยชนะที่สวยงาม ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณการต่อสู้การไม่ยอมแพ้ การก้าวข้ามจากอุปสรรคขวากหนามจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งมุ่งมั่น จะนำทางด้วยสติปัญญาการวางแผนที่ดีความมั่นคง ในสติจิตวิญญาณภายในความมั่นคงในชีวิต และจิตวิญญาณสติปัญญาจะนำพาสู่การเปลี่ยนแปลง จุดเปลี่ยนในชีวิตครั้งใหม่การปรับเปลี่ยนการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Queen of Swords จิตวิญญาณแห่งนักรบผู้แข็งแกร่งผู้ก้าวข้ามจากบททดสอบปัญหาชีวิตมาอย่างมากมายด้วยจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งการไม่ยอมแพ้จะนำทางสู่การก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จ ราชาเหรียญการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งกองเงินกองทอง ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่จะเปี่ยมล้นในตัวตนด้วยจิตวิญญาณบุญบารมีเก่าแก่นำทาง The Strength จิตวิญญาณของผู้มีความแข็งแกร่งภายในหัวใจแห่งราชสีห์ที่ซ่อนไว้ในรูปลักษณ์ที่สวยงามความอ่อนโยนภายนอกที่ซ่อนไว้ด้วยจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งภายในปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Judgment คำพิพากษาผลของการกระทำสิ่งที่ทำมาสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่ทุ่มเทความพยายามจะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นำทางสู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ในชีวิตรากฐานชีวิตที่มั่นคงปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ปาฏิหาริย์แห่งความสุขความสมหวังปาฏิหาริย์แห่งความฝันที่เป็นจริงปาฏิหาริย์แห่งแสงสว่างในชีวิตครั้งใหม่การหลุดพ้นจากความทุกข์การก้าวข้ามจากวิบากกรรมการนำทางด้วยแสงสว่าง The Sun The World Judgment Temperance Strength การนำทางด้วยแสงสว่างครั้งใหม่แสงสว่างของดวงตะวันการนำทางด้วย The World ความสุขความสำเร็จการเดินทางไกล Judgment พรจากจักรวาลการตื่นรู้การก้าวเข้าสู่แสงสว่างครั้งใหม่ Temperance การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ที่สวยงามด้วยจิตวิญญาณตัวตนของคุณจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง The Strength บุญบารมีแห่งดวงจิตที่แข็งแกร่งหัวใจแห่งราชสีห์นำทางสู่การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่การเริ่มต้นสู่ความฝันที่เป็นจริงความสุขความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์การเปลี่ยนแปลงที่สวยงามให้คุณได้รับพลังงานนี้ไว้ฝากทิ้งท้ายสำหรับพลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้จะต้องมีการยกระดับจิตวิญญาณการปล่อยวางการไม่ยึดติดในตัวตนการเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบด้วยการทำสมาธิการฝึกจิตการถือศีลภาวนาการคิดดีทำดีพูดดีประพฤติดีกายดีวาจาดีใจดีการส่งพลังงานบวกออกไปพลังงานแห่งแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณที่จะส่องแสงนำทางเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้คนอีกมากมายพลังงานแสงสว่างแห่งปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณที่จะนำทางช่วยเหลือผู้คนต่อไปสำหรับพลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณขอบคุณสำหรับพลังงานแห่งแสงสว่างที่มหัศจรรย์ของคุณพบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT สำหรับวันนี้สวัสดีครับ